บีตั้งใจฟังนะ
อ่ะฮะ
อะไรอยู่ข้างหลังบีอะเปล่าระวังนะมีคนเกาะหลังอยู่หรือเปล่า
ฮะไม่ไม่มีเพราะวันนี้มีคนมานอนเฝ้า
ใช่เหรอ เหี้ยไม่ใช่กูละเหี้ยกูอยู่ ผมรู้ไอ้โอ้โหผมเปิดกล่องอาวุธในเพื่อผมเปิดไปแล้วไงคนดูมันเปิดไปแล้วมันก็ตีได้เลยไง แล้วผมก็เอาพวกหนังสัตว์อะไรไปขายเฮ้ยไอ้ไม่ใช่ไอ้เขาอะไรพวกเนี้ย เย็ดเย่หาว่ากูโง่ กูเชื่อเลย ตอนนี้ขาดปูนเท่าไหร่วะเฮ้ยปูนไม่ขาดดิเฮ้ยปูนขาดไหมวะ ขอแค่อย่าติดไม้พอแค่นั้นเลยคำเดียว แต่ขาดไม่เยอะใช่ไหม แต่ดูก่อนว่ากี่ทีแต่คือตอนเนี้ยได้ประมาณกี่ทีวะ ได้ประมาณสิบแปดทีอ่ะ ก็คือครึ่งหนึ่งเลยนะเว้ยเหลือไม่กี่ทีเอง เนี่ยฮะก็ได้ปูนมาเกือบเยอะอยู่นะแป๊บนึงเดี๋ยวรอ เหลือไม่กี่ทีอ่ะเหลือประมาณห้าหกเจ็ดทีเอง ไอ้เหี้ยพอแล้วมึงเอารถมาไม่บอกไอ้สันขวานไอ้อาปรี
เอาผมผมไม่ได้เอาผมเจอตรงแลนเขียวครับมาด่าผมทำไมเนี่ย
อ๋อ เฮ้ยแล้วสรุปกูต้องเก็บก่อนนี่หว่าเพราะเหี้ยเพราะบูปินกูเอาออกมาไม่ได้เฮ้ยโง่จริงกู อ๋อเกือบซัดหน้าคนละ
ใช่
เลขสี่หกพี่พี่ ได้แค่ ได้แค่ยี่สิบห้าเอ้ยไม่ได้แค่ยี่สิบสี่จุดห้า
ปึ๊บ อันนี้คือกูกล่องอะไรกล่องซ่อมไฟ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่หกสิบ
โอเคค่ะ
สิบห้า ทองสามสิบสี่ สามสิบสี่เก้าสิบ เก้าสิบหกสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ไม้กอล์ฟครับเพราะผมเชื่อเหอะว่าไม้กอล์ฟผมตีไม่ติด
ได้อีกสองจุดห้าโล
บี จงไม่ติดจงไม่ติดไม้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 จงไม่ติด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 
ยาฮู จงไม่ติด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  จงไม่ติดจงไม่ติดจงไม่ติด
เพียง
เงี้ยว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 
จงไม่ติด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 
ถ้าเขาบอกว่าเขาซื้ออะไรบีอย่าดุนะ เคไหม
ซื้ออะไรนะ
เขาซื้อของมาอย่างหนึ่ง
ซื้ออะไรอ่ะ ไอเออ จะซื้อมาแล้วไม่เป็นไรหรอก แล้วใช้เป็นไหมเนี่ย
ไม่
ก็ซื้อมาเมื่อ
ก็หารสามไง
อ๋อ ก็ดีแล้วนี่
<laughs> เงี้ยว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 
ตุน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  วันนี้ยังไงก็ได้ขวานร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็จะตีบวกด้วย
เย้เย้
เย่เย่ตุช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  แต่ตอนนี้ก็อยากได้เหล็กเลยอะ
เหล็กก็ไม่มีใครขายสักคน
เดี๋ยวเขาให้น้องเขาทำ
ทำไมได้แค่นี้อะ
หมดแล้วหมดแล้ว
กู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  กู
เงี้ยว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 
กู กูกู บีตั้งใจฟังนะ
อ่ะฮะ
อะไรอยู่ข้างหลังบีอะเปล่าระวังนะมีคนเกาะหลังอยู่หรือเปล่า
ฮะไม่ไม่มีเพราะวันนี้มีคนมานอนเฝ้า
ใช่เหรอ เหี้ย
ใช่เขามาจากต่างจังหวัดแล้วเขาบอก เพิ่งมาวันนี้แหละ
ใครอ่ะ
ชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้
ไม่ใช่กูละเฮียกูอยู่ นี่นี่ นี่ นี่มีแฟนแล้วเหรอ
ฮะ
นี่มีแฟนแล้วเหรอ
ไม่มีไม่ใช่
อ๋อ เหี้ย ไม่ใช่กูแล้วอ่ะหนึ่ง เพราะกูอยู่นี่ งั้นต้องเล่น safe safe ลงแล้วล่ะ
เหมือนเขาเป็นคนหลงทางอ่ะ
ว่าไง
ฮะเขาบอกว่าเขาหลงทางไม่ก็เลย
หนึ่งสองสามสี่ห้า
พาเขามา
Everything you know is in your mind.